Audio Jungle. Audio Jungle.
ท่านจะปลูกทุเรียนเนี่ยเพราะว่าเป็น ไม้เนื้ออ่อนนะครับ แล้งขาดน้ำก็ตายได้ น้ำมากก็ตายได้นะ ศัตรูศัตรูก็เยอะครับโรคก็เยอะแมลงก็เยอะ นะต้องศึกษาให้ลึกซึ้ง
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเขาค้อนะคะ ดีใจที่ได้มาเยี่ยมชมสวน ไฮฮิล วันนี้ก็ท่านเจ้าของสวนพาไปชมถึงกับถึงแปลงเลยนะคะ ชิมกันในแปลงเลย ได้เก็บทุเรียนสดๆเลยค่ะ
Audio Jungle.
นางสาวญาติกาแก้วบริสุทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรม Media Fam Trip สำหรับสื่อมวลชนและผู้ประกอบการจังหวัดเพชรบูรณ์ ระหว่างเส้นทางเพชรบูรณ์ บ้านรักไทย และบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงฤดูฝน และเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวสองจังหวัด ระหว่างเพชรบูรณ์ พิษณุโลก ซึ่งในกิจกรรมได้เที่ยวชมสวนผลไม้ภายใต้ชื่อ One Day ชมชิมสวนทุเรียนหลงลับแล ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพิษณุโลก ณ บ้านรักไทย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายชยันชาติอุดมพันธ์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเขาค้อ พร้อมด้วยคณะผู้ประกอบการและสื่อมวลชนเพชรบูรณ์จากแขนงต่างๆ เข้าร่วมในกิจกรรม โดยนายชุมพลตนาวิชัยเจ้าของสวนไฮฮิลฟาร์ม กล่าวว่าได้เปิดบุฟเฟ่ทุเรียนหลงลับแล ด้วยราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อหัว เด็กต่ำกว่า ห้า ขวบฟรี และพิเศษสำหรับ สองร้อย ท่านแรกที่จองล่วงหน้า ททท.ลดทันที หนึ่งร้อย บาท และสำหรับรอบบุฟเฟ่มีวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม และในรอบเดือนมิถุนายน วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม และวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาของวัน โดยสั่งจองได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สาม สี่ หก จากนั้นนายชุมพลตนาวิชัยเจ้าของสวนไฮฮิลฟาร์ม ได้นำคณะขึ้นรถอีแต๊กชมสวนทุเรียนที่มีให้ชม ชิมอยู่หลายสายพันธุ์ ซึ่งสายพันธุ์หลักได้แก่ สายพันธุ์หลงลับแล ซึ่งได้นำพันธุ์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันมีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ต้น และพันธุ์หลินลับแล สองร้อย ต้น หมอนทอง ห้าพัน ต้น มูซังคิง หนึ่งพันสองร้อย ต้น อายุ สี่ ปี จะมีผลในปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังมีสายพันธุ์พวงมณีเมล็ดลีบ หกร้อย ต้น ก้านยาว สามร้อย ต้น ทองลินจง สองร้อย ต้น และทุเรียนพันธุ์น้ำคำอีก สองร้อย ต้น จากนั้นเจ้าหน้าที่ททท.ได้พาคณะสื่อมวลชนและผู้ประกอบการเดินทางต่อไปยังตำบลบ้านมุง เพื่อชมสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ซึ่งเป็นภูเขาหินปูนที่มีอายุหลายร้อยล้านปี และวิถีชีวิตชาวบ้านที่เรียบง่าย ชมการสาธิตการทำผ้าพันคอผ้ามัดย้อมลายต่างๆ และขึ้นรถอีแต๊กชมสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูด ภาพยนตร์ไทย ละครและถ่าย เอ็ม วี
กรณีที่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกพืช เรื่องไม้ผลไม้ยืนต้นโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยนะครับก็ อยากจะให้ท่าน ได้ได้ดูด้วยว่าในพื้นที่หรือดูตลาดเป็นหลัก แล้วก็เลือกสรรคัดพันธุ์ที่ดีที่ตลาดต้องการ แล้วก็ถ้าเป็นได้นะครับการจะเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนไปศึกษาดูงาน สวนที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรื่องการเกษตรเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ นะครับคือจะ ไปปลูกเนี่ยปลูกง่ายนะครับแต่ว่าดูแลยาก ฉะนั้นก็ มีหลายท่านมีบางทีมีผลไม้อยู่แล้วบาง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 สวนเนี่ย ตัดสินใจล้มแล้วก็ปลูกทุเรียนเนี่ยมันต้องมันต้องคิดให้ดีเพราะว่าทุเรียนต้องใช้เวลา สี่ห้าปี เป็นอย่างน้อยนะครับถึงจะให้ผลผลิต ผลแรกนะฮะแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยต้นทุนสูง โรคแมลงก็เยอะ ฉะนั้นถ้าท่านจะปลูกทุเรียนเนี่ยเพราะว่าเป็น ไม้เนื้ออ่อนนะครับ แล้งขาดน้ำก็ตายได้น้ำมากก็ตายได้นะ ศัตรูศัตรูก็เยอะครับโรคก็เยอะแมลงก็เยอะ นะต้องศึกษาให้ลึกซึ้งนะครับต้องแม้แต่ผมเองเนี่ยที่พวกเราที่ทำทำอยู่เนี่ยช่วยทำช่วยช่วยกันทำอยู่ทุกวันเนี่ย ต้องไปศึกษาเรียนรู้จาก สวนอื่นๆด้วยนะครับเรียนรู้ศึกษา รอบด้านอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ ดินฟ้าอากาศก็สำคัญนะครับอย่าง อย่างปีนี้ที่สวนเรานี่นะครับ อุณหภูมิสูงเนี่ยที่เราดูแลรักษาคุณภาพของสวนไฮฮิลฟาร์มพันหลงหลินได้ดีเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องสเปรย์น้ำนะครับเป็น airblast นี่พ่นในแปลง เพื่อลดอุณหภูมิอุณหภูมิในแปลงที่มันสูงเนี่ย ให้เหมาะสมนะฮะแล้วก็สามารถทำให้ต้นทุเรียนเนี่ย ปรุงอาหารได้ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่ ที่เราเรียนรู้และศึกษาด้วยตนเองนะครับ ปลูกไปแล้วเนี่ย คือข้อสำคัญที่สุดก็ต้องดูแลเริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน นะครับท่านอาจจะต้องเอาดินไปวิเคราะห์ ตรวจสอบ ศึกษาเรียนรู้เรื่องของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เรียนรู้เรื่องของการใช้สารเคมี ทั้งหมดเนี่ยมันมันต้องศึกษาด้วยตนเองนะครับ ที่มีหลายท่านคนโบราณโบราณนักวิชาการบอกว่าปลูกต้นไม้เนี่ยเราต้องไปคุยกับต้นต้นไม้ชนิดนั้นให้ได้ว่า เขาเป็นอะไรยังไงนะครับเขาเจ็บป่วยยังไงเหมือนกับคน
อืม ครับ อืม
นะครับจะได้รู้ว่าวันนี้เราไปดูมีการตรวจแปลงไหม มีศัตรูอะไรระบาดบ้างอะไรเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
นะครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ดู อีกอย่างคือดินอันที่สองคือแหล่งน้ำทุเรียนได้ขาดน้ำไม่ได้เลย ท่านจะตามกระแสก็ก็โอเคแต่ว่า
อือฮึ
ต้องดูเรื่องน้ำนะพันธุ์ที่ตลาดต้องการ
อืม
และศึกษาให้ลึกซึ้งนะครับปลูกได้ทุกคนปลูกได้แต่ว่าที่เรา ทำอยู่ทุกวันเนี่ย ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าท่านมีลูกเคยเลี้ยงลูกมาก็ ไม่แตกต่างกันเลยครับทุเรียนกับเลี้ยงลูก
อืม ครับ
นะครับ
ค่ะก็กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรม Fam Trip นะคะสำหรับสื่อมวลชนและก็ผู้ประกอบการนะคะที่จะเดินทางมา ชมสวนทุเรียน อันนี้เป็นเรื่องของราวของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะซึ่งในบ้านรักไทยเนี่ยก็จะเป็น
อืม
บนเนินเขานะคะเป็นหมู่บ้านบนเขา ซึ่ง หลายๆสวนนะคะก็ก็จะปลูกทุเรียนหลายๆพันธุ์นะคะโดยเฉพาะสวนไฮฮิลเนี่ยค่ะก็จะเน้นเป็นพิเศษสำหรับทุเรียนหลงหลินลับแลนะคะซึ่งจะเป็นสายพันธุ์ที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยแล้วก็รสชาตินี่ก็จะไม่หวานแหลมมากมีเนื้อเยอะนะคะก็เส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นวิธีการ ปลูกทุเรียนได้ทราบถึงการคัดเลือก ทุเรียนว่าทุเรียนเนี่ยเวลาเราเลือกทุเรียนลูกสวยๆหรือว่าเนื้อดีๆเนี่ยจะเลือกยังไงชิมยังไงแล้วก็โดยเฉพาะหลงกับหลินเนี่ยค่ะ รูปร่างของทุเรียนเนี่ยจะไม่เหมือนกันก็จะทำให้เราได้ทราบว่าเวลาเราไปซื้อทุเรียนข้างนอกอะค่ะ
แยกให้ถูก
เราจะได้แยกถูกว่าอันไหนคือหลงอันไหนคือหลินเนี่ยค่ะแล้วก็กิจกรรมการท่องเที่ยวในสวนทุเรียนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสันทนาการไปด้วยนะคะมีความพักผ่อนหย่อนใจนั่งรถอีแต๊กชมสวนแล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะก็ถือว่า
อืม
กิจกรรมในในครั้งนี้ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวค่ะในช่วงฤดูกาลผลไม้ค่ะก็เข้ามาท่องเที่ยวที่บ้านรักไทยนะคะจังหวัดพิษณุโลกได้ค่ะ
ครับ ททท. มีโครงการต่อยอดไปถึงสวนไม้ผลชนิดอื่น ๆ ใน ในทั้งสองจังหวัดนะฮะ อาจจะมีหลาย
ค่ะ
หลายประเภท
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็สำหรับในเรื่องราวของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะอย่างเพชรบูรณ์เองเนี่ยค่ะก็จะมีในเรื่องของ อินทผลัมนะคะเดี๋ยวก็จะมีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในลักษณะรูปแบบนี้ค่ะต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะมีการส่งเสริม ไปทุกปีค่ะ
ครับการอ่าเห็นทททจัดกิจกรรมต่อเนื่องการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับอ่าเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีมากเลยค่ะเพราะว่าในแต่ละปีเวลาที่ทททเนี่ยมีการส่งเสริมแล้วก็โปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้ค่ะนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจแล้วก็เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากบางทีก็เกินจากจากที่เราคาดไว้บางทีเราอาจจะแบบมีตัวโปรโมชั่นหรืออะไรต่างๆแบบสองร้อยสามร้อยคนแต่ว่าเวลาเข้ามาจริงๆอะค่ะก็ก็จะมากกว่านั้นค่ะ ก็เลยก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะว่า ติดตามเพจของทททสำนักงานพิษณุโลกไว้ได้เลยค่ะเราก็จะมีกิจกรรมดีๆทั้งสองจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ให้ติดตามกันค่ะ
ครับเป้าหมายที่ทททวางไว้ทุกปีเรื่องของนักท่องเที่ยวอ่าปีนี้เราอ่าทะลุเป้าหรือยังหรือว่ายังยังไม่ทะลุเป้า
ค่ะจริงๆแล้วสำหรับในปีนี้ค่ะตัวเป้าหมายเนี่ยค่ะมันก็จะมีการเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยการท่องเที่ยวเองเนี่ยจะเป็นหนึ่งหนึ่งรายได้หลักของประเทศเลยค่ะที่เราจะต้องทำให้เกิดการกระจายรายได้แล้วก็มีการหมุนเวียนรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นรวมไปถึงตัวนักท่องเที่ยวที่เดินทางในประเทศนะคะก็ปีนี้ค่ะเราก็คาดหวังว่าค่ะเราจะพยายามทำให้รายได้และตัวเป้าหมายนักท่องเที่ยวที่เดินทางเนี่ยถึงเป้าตามที่วางไว้ค่ะ
ขอขอต่อยอดถึง ท่องเที่ยวฤดูฝนทททพิษณุโลกเตรียมอะไรไว้เพื่อสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับในช่วงในช่วงฤดูฝนนะคะเราก็อยากจะแนะนำเลยค่ะเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยจะเป็นฤดูที่มีต้นไม้ใบหญ้าสวยงามค่ะดังนั้นกิจกรรมที่ที่เข้ามาในช่วงฤดูฝนนะคะก็จะเป็นการขับรถเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ ไปชมธรรมชาตินะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากจะให้เป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคะก็สำหรับในเทศกาล ต่างๆที่ในช่วงฤดูฝนอาจจะไม่ได้มีมากมายแต่ว่าเราอยากจะให้เน้นในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะกับธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพค่ะสามารถที่จะไปเลือก นวดสปาหรือว่าบำรุงดูแลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะมีในทั้งสองพื้นที่เลยค่ะในเรื่องราวของสุขภาพค่ะ
อ่าครับวันนี้ก็เป็นทททพามา ดูงานนะครับเกี่ยวกับพื้นที่การท่องเที่ยวเชื่อมโยงกันระหว่างเขาค้อกับบ้านมุงเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราอยู่บนเส้นทางเดียวกันบนถนนหมายเลขสิบสองนะครับตรงนี้ก็พอได้มาเห็นแล้วก็โอ้โหมันก็เป็นวิวสวยงามอีกที่หนึ่งเลยครับซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยมันมีภูเขาเป็นภูเขาหินกั้นอยู่ซึ่งดูแล้วมันก็จะเป็นเหมือนภูเขาที่เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อนเมื่อย้อนกลับไปเมื่อล้านปีเนาะแล้วจริงๆพอข้ามเขาตรงนี้ไปแค่นิดเดียวเองครับประมาณสักไม่กี่กิโลเองเนี่ยหนึ่งถึงสองไม่เกินสิบกิโลครับก็จะเป็นที่ทำการของอุทยานทุ่งแสลงหลวง
ครับ
ของเขาค้อบ้านเรานะครับตรงนี้พื้นที่ติดกันแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแถมยังมี สวนผลไม้ต่างๆนะครับ ก็ถ้าเผื่อใครมาเที่ยวเขาค้อแล้วก็สามารถเลยมาเที่ยวที่เนินมะปรางที่พิษณุโลกนี้ได้ทั้งมีทั้งบ้านมุงทั้งบ้านรักไทย
อืม
นะครับ
แหล่งผลไม้
แหล่งผลไม้อยู่ที่บ้านรักไทยเนาะเมื่อกี้ที่เราวันนี้ที่เราได้ไปมาก็จะมีช่วงนี้ผลไม้ออกก็มีการจัดบุฟเฟ่ทุเรียนนะครับ
ครับ
เป็นแหล่งทุเรียน
อืม
เห็นเขาบอกว่าเป็นแหล่งทุเรียน
ลงลิ้น
หลงหลินหลงลับแล
อืม
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
ครับ
เอ่อนักท่องเที่ยวมาเนี่ย เรามีโจทย์ว่าอยากให้มาได้ทั้งสองที่เนี่ยข้อเหมือนข้อต่างหรือว่าเดินทางหนึ่งสองมาได้ทั้งเขาค้อมาทั้งเนินมะปรางเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปในฐานะที่มาสองที่พร้อมกันเลย
โอ้อันนี้แน่นอนเลยคือได้เรื่องธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับเต็มเต็มเลยแล้วก็จะเป็นวิวที่แตกต่างกันบางทีคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมาสองที่อยู่ใกล้กันเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าจริงๆแล้วแตกต่างกันเลยนะครับเขาค้อเนี่ยได้วิวทิวทัศน์ภูเขาป่าเขาที่สวยงามนะครับหมอกเขียวขจีนะครับส่วนที่บ้านรักไทยที่เนินมะปรางตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นวิวที่เป็นภูเขาหิน นะครับแล้วก็มีธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์เป็นวิวที่แปลกตานะครับแล้วก็แถมภูเขาหินอย่างเงี้ยน่าจะมีเห็นเขาบอกว่ามีค้างคาวด้วยมีถ้ำค้างคาวนะครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมดูค้างคาวกันด้วย ครับ
ครับในส่วนของสมาคม ที่จะร่วมขับเคลื่อนในในพื้นที่ทั้งสองเนี่ยเรามีโปรเจกต์หรือว่ามีโปรแกรมมีแผนยังไงบ้างครับในการจะขับเคลื่อนครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปดูมันก็เป็นสามารถทำเป็นตัวเลือก เพื่อที่จะเป็นให้ลูกค้าเป็น option นะนะครับว่าเฮ้ยมาเขาค้อแทนที่ต่อไปเนี่ยทางเขาค้อเราจะขายเขาค้ออย่างเดียวแล้วเราก็ขายว่าเฮ้ยมันเชื่อมโยงได้ด้วยคุณมาที่เดียวคุณเที่ยวได้สองที่
อืม อืม
นะครับเพราะว่ามันจะได้มีช่วงระยะเวลาในการท่องเที่ยวที่ยาวขึ้นนานขึ้นเพราะพื้นที่เราเชื่อมต่อกันอยู่แล้วครับ
อืม นอกจากเรื่อง ความน่าสนใจของแหล่งท่องเที่ยวทีนี้ในในส่วนของผู้ประกอบการ ผู้ให้บริการเนี่ยจะมีส่วนเชื่อมโยงเพื่อให้บริการที่มันเชื่อมกันในราคาหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นพิเศษไหม
อ่าเดี๋ยวทางนี้เราก็จะได้ต่อไปเนี่ยถ้าเผื่อเราได้เดี๋ยวเราว่าจะน่าจะคุยกันเนาะอาจจะทั้งเรื่องของผลไม้ใช่ไหมครับขายเป็นบัตรเข้าชมหรือเข้าชิมในเรื่องของบุฟเฟ่ผลไม้ต่างๆเลยว่าพักที่เขาค้อได้เลยเนี่ยแล้วก็จะมีพ่วงมาเที่ยวสวนผลไม้ตรงนี้ต่อได้เลย
อ่า อืม อ่า อืม อ่า
ครับ
ที่พักนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ที่พักถ้า พักที่โน่นแล้วมาที่นี่จะได้ราคาพิเศษ
อ่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างผู้ประกอบการเราของทั้งสองพื้นที่เราก็น่าจะพูดคุยเชื่อมโยงกันได้ครับ
มีโอกาสเป็นไหม อืม
เส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงกันเลยนะครับแบบว่าอ่ามาเขาค้อมีให้เลือกสองเส้นทางมาเขาค้อก่อนแล้วค่อยมาที่นี่
อืม
หรือว่าก็มาที่เนินมะปรางก่อนแล้วก็ค่อยต่อไปเขาค้อ
อืม
ครับอาจจะวิ่งเป็นวงกลมเลยครับขึ้นมาทางฝั่งนี้
อืม
มาเนินมะปรางเขาค้อแล้วก็ลงทางกรุงเทพทางฝั่งเพชรบูรณ์
ทางทททว่าไงบ้างเกี่ยวกับการเชื่อมโยงทั้งสองจุดเข้าหากันแหล่งท่องเที่ยวสองจังหวัด
ทางทททนี่สนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าอย่างวันนี้ก็ได้พาทั้งผู้ประกอบการสมาคมที่ท่องเที่ยวเขาค้อมา แล้วก็พาสื่อต่างๆจากเพชรบูรณ์ที่บ้านเรามากันด้วยนะครับ ก็เผื่อว่าตรงเนี้ยเราก็จะได้ประชาสัมพันธ์กันต่อไปว่า จริงๆไม่ได้เราไม่ได้ต้องการแค่นักท่องเที่ยวจากในกรุงเทพหรือจากที่อื่นมาครับ จริงๆเราสองจังหวัดเนี่ยเราเที่ยวกันเองก็ได้นะครับ
난 기도해봐요. 내 맘이 자꾸 그대란 사람 놓지 말라고 하네요. 욕심을 내라면 바보 같은 말을 하네요.